รู้ยังกลางกรุงก็มีสวนสัตว์ใกล้ Mrt ด้วยนะ สวนสัตว์พาต้า สวนสัตว์ที่ตั้งอยู่บนชั้น หก และ เจ็ด ของห้างพาต้าปิ่นเกล้า เปิดมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดสาม แล้ว อัปเดตราคาตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเท่านั้น เมื่อชำระเงินค่าเข้า แล้วเราจะได้รับบัตรส่วนลดต่างๆ ทันที ที่นี่เขามีคาเฟ่ด้วยนะ ครบเครื่องมากๆ การเดินทางง่ายนิดเดียว นั่ง Mrt มาลงที่สถานีบางยี่ขัน นั่งวินหรือรถโดยสารต่อมาอีกนิดหน่อยก็ถึงแล้ว ที่นี่มีสัตว์หลากหลายสายพันธุ์ ทั้งสัตว์เลื้อยคลาน นก ลิง กระต่าย แกะ และแปลกสุดๆ อย่างงูหลามตัวเบ้อเริ่ม สัตว์ที่นี่คือรู้งานมาก โดยเฉพาะเด็กเอ็นเจ้าแพะตัวน้อยตัวอ้วนที่เดินตามไปทุกที่ เป็นไกด์พาทัวร์ที่น่ารักสุดๆ และจุดไฮไลท์ของที่นี่คือบ้านของกอริลลาบัวน้อย กอริลลาตัวเดียวยาวนานที่สุดในไทย ถือเป็นกอริลลาตัวสุดท้ายที่อยู่ในประเทศไทยด้วยนะ สวนสัตว์ปีนี้เพิ่ง renovate เปิดโซนใหม่ exotic ให้เรียนรู้สัตว์แปลกๆ พร้อมโซนกิจกรรม โซนแกลเลอรี่ ร้านอาหารต่างๆก็มีนะคะ วันหยุดนี้ไม่รู้จะไปไหน แวะมาสวนสัตว์พาต้ากันนะ